I would rather die than let you go. Juliet, you're Romeo. How I heard you say. I would never fall in love again until I found.
เอาละค่ะวันนี้เราก็จะมาถ่าย vlog นะคะ แกะกล่อง
มาถึงเวลาสู่ขออยู่ในเมืองใหญ่
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินข้าวกับเมดกันนะคะ ไหนเมด โบกมืออีก
ไกล
อันนี้ข้าวนะคะทุกคน อันนี้ ข้าวเชน อันนี้ข้าวมิก
แดกจนจะเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วอ่ะ
อันนี้คือตอนที่เรากำลังจะไปลาออกกันนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็ เราเลือกเองอะเนาะมันก็
นู่นไปธรรมศาสตร์แล้วนี่ไปไหน
เขาซื้อก๋วยเตี๋ยว
ไม่ไปเพื่อนไม่ไปเพื่อนอยู่นี่
กินข้าวค่ะ ตอบตรงคำถามนะ มึงกล้าไปปะ นึกถึงอะตอมเลยหันกล้องเสียยิ้มเขาไม่หันหน้าบึ้ง
เอาซอนดิ
ตอนชอบลำ
มึงคือตอนเที่ยง
โอ้ย
ตอนชอบมอมก็มันเป็นคนอยู่ดีก็ลำกันเลยก็ไม่รู้
โอ้ยมองอะไรกันอ่ะ
ตอนเป็นคนน่ารักมากเลยนะ
อ่ะเหรอ
น่ารักดีมากเลย
นิสัยยิ้มแย้มแจ่มใส
ไม่ถ่ายละไม่ถ่ายละ
ตอนไหนลำ
เขารักซอนมากเลยรู้ป่ะคือแบบ
ไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายละ
ตอนนั้นมันนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตอนต้องเห็น
เปิดเอง ตรงกลางไม่เหมือนเดิมมันก็ปัดตรงดีนะ
อายุจะปูนนี้กันทุกคนละ
ใคร
พวกเราอะ
โอ้ยเธอสงสารพ่อกับแม่เราเลย
อุ้ยพูดอย่างนั้น
ไม่
เราบูลลี่พ่อแม่หรอ
พูดงั้นแรงจังเลย
แม่เขาก็ไม่ได้แก่มากนะ
กี่ขวบ
แม่40 44 40เท่าไหร่ไม่รู้
แม่เขาก็ไม่ได้แก่มากนะ
อ๋อแม่เรา41
85
แม่เขาว่าแก่
ประมาณ49
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเขาสอบเสร็จอะเขาจะไปลาดกระบังด้วยนะ
จริงเหรอ
เขาจะไปอยู่ลาดกระบังอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ย
ตอแหลมากรู้ด้วย ตอนขอกินแล้ววะ
อ่ะเดี๋ยวเอาหมดเลย
กลับว่ะ
แต่ในมือถือแล้วนะ
เอาเดี๋ยวแล้ว การแสดงเวอร์ วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่เรามาลาออกกันนะคะ ตอนนั้นคือรู้สึกแบบ โหวงไปหมดเลย ไม่รู้ว่าที่คิดอยู่เนี่ย เราทำถูกไหม เราต้องเอายังไงต่อกับชีวิต มันเครียดมากกับการที่ เด็กอายุ 19 คนหนึ่งต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ ว่าจะลาออกไปเรียนคณะที่ ตัวเรานั้นชอบ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเอาของนะคะกำลังจะลงไปถ่ายงานเนาะ ไม่เด้ อุ้ย ตกใจ เป็นไรอะมิลกี้
ใช้เลยคะคนละครึ่งค่ะ
คนละครึ่งด้วย
โอ้ยน่าอีดอะ
สอนที่ไม่พูดอยู่ ติดฟันอ่ะ นี่ก่อนนะ เอาใหม่
สาม
เราปากก็ไม่มีเลือดแล้วนะไม่มีลิปแล้ว
3 2 1
เราจะไปตอบคือเรื่อง
Action
คือไหนปะ โอเคปะ
บอกกับเพื่อนไว้ว่าจะไว้ยาว
เอาเลย
แล้วคือเนี่ยเป็นชื่อแบบอยากตัด อยากเป็นคนหล่อเห็นที่ลง story คนชื่อเปอร์ปะ
โอ้ยหนาว กินอะไร
ไอ้เหรอ
เฮ้ย
เพื่อนเราเอาแล้วเพื่อนเรา
ไปเดียวเป็นละ
เป็นคนโคราชแหละ เรารู้ว่าเธอจะพูดอะไร
วันนี้เนี่ยเพื่อนเราบอกว่าจะเลี้ยงหมูกระทะปลาทองนะคะ นี่นะคะเพื่อนเม็ดเยอะก็เพิ่งมาถึงนะ ก็นึกว่าเป็นเพื่อนทิปซะแล้ว จริงเหรอ
เออ
คงเป็นเพราะ รักกันมากผูกพันกันมาก พอจากลาก็ต้องเศร้าเป็นธรรมดาเนาะ ทุกคนเชื่อไหมว่าพอยิ่งเหลือเวลาน้อยลง มันยิ่งเศร้าเนาะ กับการที่จะไม่เจอเพื่อนแล้ว หรือว่าจะไม่เจอเมทที่เราเจอด้วยกันทุกวันตื่นนอนมาก็เจอ มันน่าเศร้าเนาะ การจากลาเนี่ยเป็นเรื่องที่เราไม่เคยชอบเลย แล้วก็หลายๆคนก็คงไม่ชอบ แต่ก็นะ ทุกคนก็คงต้องไปเติบโตอะเนาะ
สั่นเกินอะนะ
ตั้งแต่เราไปลาออกมา ทุกคนเชื่อป่ะว่าเราแบบเศร้ามาก เราคิดตลอดนะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกจริงๆหรือเปล่า เรานั่งคิดทุกวันเลย ว่าสิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันใช่จริงๆไหม แต่สุดท้ายแล้ว เราก็คงคิดถูกแล้วแหละมั้ง
ส่วนมากมีแต่แบงค์ร้อยไม่มีแบงค์พันให้
ยิ่งโตเพื่อนยิ่งน้อยลงเนาะเชนเนาะ
ไม่รู้อะ
แต่ก่อนตัวซอนนั้นคิดนะว่าทำไมคนเราเวลาจากกันต้องร้องไห้ด้วย ทำไมถึงไม่ดีใจที่เขาเลือกทางที่เขาเลือก แต่พอมาเจอกับตัวเองมันพูดไม่ออกอะมันน่าเศร้ากว่าที่คิดไว้เยอะเลย
กินเป็นเปล่า
แต่ก่อนเราเป็นคนที่ค่อนข้างยึดติดกับคำว่าเพื่อน หรือว่าคนรักมากๆ เวลาที่ใครจะไปจากชีวิตซอนน่ะ ซอนยื้อก็ได้นะ แต่ในเมื่อเขาอยากจะไปอ่ะ เราก็ไปทำอะไรไม่ได้ นอกจากหันมามองตัวเราเอง
แม่ขาวทักใกล้ดำนี่นะคะ วันนี้ก็กินแกงเขียวหวานแล้วก็ยำไข่ดาวค่ะ
กับข้าวมื้อสุดท้าย
นี่นะโอ้ดูพูดเข้าดูพูดเข้า
เดินถึงไอเนี้ยเลย
พรุ่งนี้จะไปเดินตลาดใช่ปะตลาดน้ำไม้เหรอ
นี่วันพุธเหรอรู้ได้ไงอ่ะ
พรุ่งนี้วันพุธเหรอ
มันดูออกนะ
พรุ่งนี้วันพุธ
นี่นะคะ เก๊กฮวยยังไง เก๊กยังไง เก๊กยังไงเชน เก๊กฮวยเก๊กยังไง เอาไปไม่เจ้านะ
จริงๆเรามีเพื่อนสนิทตอนที่มาที่นี่ด้วยนะ แต่ว่าตอน เราจะไม่อยู่แล้วเขาก็ไม่ได้ มาบอกลาอะไรเรา เราก็ไม่รู้หรอกว่า มันเป็นเพราะอะไร เราก็ไม่ยื้อด้วยนะ เราก็แค่หันกลับมามองตัวเองว่าเราทำผิดอะไรหรือเปล่า แล้วก็ดีใจนะที่ครั้งหนึ่งเรา เคยเป็นเพื่อนกัน วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้ไป มหาลัยเรา ทุกคนมันเศร้ามากๆ ความรู้สึกเราแบบ เฮ้ย กูคิดถูกยังวะที่เลือกแบบนั้นออกมา มันยังคิดในหัวตลอดนะ ไม่เคยหายไปเลย ตั้งแต่วันที่ลาออกจนถึงวันนี้ ความรู้สึกนั้นก็ยังไม่หายไป เราคิดว่าเพราะ มันอาจจะแปลกๆไง เพราะว่าเราไม่เคย ลาออกจากที่ไหนเลย ความรู้สึกเหมือนมันต้อง ออกมาใช้ชีวิตในวัยผู้ใหญ่แล้วอะ มันทำให้เรารู้สึกแบบ เคว้งไปหมดเลย ยังไม่พร้อมที่จะ โตอยากเป็นเด็กไปตลอด แต่ก็นะ ทุกคนก็คงต้อง เติบโตเนาะไปตามอนาคตที่เราอยาก จะทำ สภาพห้อง อันนี้แต่ก่อนเป็นเตียงเรานะคะ อันนี้แล้วก็เป็นโต๊ะที่เราอ่านหนังสือบ่อยๆ แย่เลย นะคะเพื่อนๆเรา เฮ้ยมาเราต่อทุกคนแล้วยัง นี่ค่ะเพื่อนๆเราค่ะ
จะไปอยู่อเมริกาก็อย่างเงี้ยแหละ
ว่าถ้าเที่ยงคืนเงี้ยคือ
อวยพรซอนหน่อยค่ะ
ที่อเมริกามันอาจจะยังเช้าอยู่ก็โทรมาได้นะเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ยังหลับไปที่ดีๆ
ขอให้เจอคนดีนะคะ
ขอให้ติดมอทอค่ะ
ขอให้ได้สังคมดีๆนะคะ มีเพื่อนเหมือนเรา
อุ้ย
งั้นไม่มีดีกว่า อืมมาอยู่เซ็กซี่อีก
จิ้งหรีดเป็นยังไงอ่ะเพื่อนจิ้งหรีด
เอาไม่ทันไม่ทัน
จิ้งหรีดเป็นยังไง
จิ้งหรีดมันร้อง
อบอบเอ้ย
นั่นมันกบ
มันร้องยังไงวะ
จิ้งหรีดร้องไงเนี่ย
เรียกร้องอะไรนะโอเค
อันนี้แมว
เออเราเอามานะว่าจิ้งหรีดร้องอบอบ คนส่งไปลาออกเองค่ะเราเรียน
แรงอ่ะ
อ่ะ
ไม่จะไอเหรอ
มายุ่งกับเรา
พวกเราไปกันเถอะ
อุ้ย
มดตะนอยมาต่อยต้นพริกใครดุกดิกคนนั้นเป็น
ผี
ลำไทยยัง
ใช่
บ๊ายบายนะ กลับดี
เจอกัน บ๊ายบาย
ๆบ๊ายบายนะ
เวอร์ อันนี้โอเวอร์ละ
เริ่มแล้วเริ่มบิวแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายเห็นทางอะไรกันเมื่อกี้เห็นอยู่เห็นทางอะไรกันเมื่อกี้ บ๊ายบาย
สุดท้ายแล้ว ทุกคนก็ต้องจากลากันแกนึกออกปะ มีพบก็ต้องมีจากเป็นเรื่องธรรมดา ชีวิตมันต้องเดินต่อไป
นี่เขาถ่ายแล้ว
โอ้